ค่ำคืนนี้พี่ไหลที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยค้าง สังสางพี่ก็ จะลา อหย่างต่อละพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ มาพบพ้อกันอีกเช่นเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมบ่าวกิมนะครับพี่เสยพามวลนะครับ จากช่อง YouTube พี่เสยพามวลและแฟนเพจคนลพบุรีอินดี้มักมวลนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็เป็นรายการพาเลาะครับพี่น้องพูนละก็เลาะมาตั้งแต่เช้านะครับเลาะมาตั้งแต่ นครปฐม สมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีนะครับ มาจบที่เพชรบุรีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับ หาดปึกเตียนนะครับ ซึ่ง นี่ครับหาดปึกเตียนนี่ มีชื่อปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทยนะครับ เรื่องพระอภัยมณีเด้อพี่น้องพี่น้องนะครับครับผม กับบรรยากาศนะครับสิเป็นจังไดสวยสดงดงามส่ำใดนะครับ พี่น้องไปชมพร้อมกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง และนี่ก็คือผู้แต่งวรรณคดีสุนทรภู่นะครับ นี่ครับหนึ่งท่านผ่านไปนะครับ นี่ครับนี่คือพระฤาษีนะครับ นี่ครับพระฤาษีของสมุทรสาครนะครับ เอ้ยของสุดสาครพ่อแม่พี่น้องเว้าผิด นะครับ นี่ครับต่อไปคือนางเงือกพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับนางเงือก นี่ครับ ต่อไปคือม้านิลมังกรและสุดสาครวสันว่าสุดสาครกำลังนั่งอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ อันนี้ผมจื่อบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เล่าชื่อหยังบ่ฮู้นะครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ฉากแรกนะครับ นี่ครับ อ่า และนี่ครับพี่น้องคือนาง หยังหยังเกาะ อ่าผีเสื้อสมุทรนะครับอ่ายืนรอพระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังบ่มาว่าซั่นว่า ยืนรอพระพระอภัย พระอภัยกับนางเป่าปีนั่นนะครับ พี่น้อง นี่ครับ อ่า นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ พี่น้องบรรยากาศหาดปึกเตียนนะครับ อันนี้ก็คือหน่วยบักพร้าวล้นเด้อพี่น้องหน่วยบักพร้าวล้น อ่าบ่เกี่ยวกันนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศโดยรอบนะครับก็สิมีโต๊ะให้นั่งเล่นนะครับ มีหม่องให้สั่งอาหารนะครับ นี่ครับบรรยากาศลมทางสวยสวยว่าซั่นว่า อ่าคนไทยอาจจะไม่รู้นะครับ อะไรคือสวยสวยนะครับลมสวยๆนี่ก็คืออ่าลมพัดตึ้งๆนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ บรรยากาศโดยรอบของหาดนี่นะครับก็สิมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนส่วนหลายนะครับสิเป็นอ่า ด้านหลังนี่สิเป็นอ่า รีสอร์ทนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นสถานที่พักผ่อนนะครับ ก็หม้องเล่นน้ำอิหยังก็สิบ่ค่อยมีนะครับสิเน้น บรรยากาศถ่ายรูปนะครับ คนส่วนหลายมากก็คือมาถ่ายรูปนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาถ่ายรูปคู่กับอ่าผีเสื้อสมุทรแน่นะครับ พระอภัยมณีแน่นะครับพี่น้อง กับคลิปนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝาก นะครับอ่าเรียกใส่เรียกหาผู้สนับสนุนรายการได้นะครับ กับคลิปนี้ไปกันก่อนครับ สวัสดีครับ